4 ด้าน โดยทางด้านทิศเหนือนั้นจะจารึกพระบรมราชโองการและพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเปิดโรงเรียนนายร้อยตำรวจในวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2499 ส่วนทางด้านทิศใต้เป็นการจารึกประวัติของโรงเรียนนายร้อยตำรวจ และในทางด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกนั้นเป็นการจารึกประวัติของตำรวจไทย นอกจากหลักศิลานั้น ท่านพลตำรวจเอกต่อ ปิยะนนท์ยังได้มอบวลีอันอมตะแก่ข้าราชการตำรวจเรื่องในวันตำรวจเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2494 ความว่า ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีสิ่งใดที่ตำรวจไทยจะทำไม่ได้ในทางที่ไม่ขัดต่อศีลธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามและกฎหมายบ้านเมือง เพื่อเป็นเกียรติและระลึกถึงคุณความดีของพลตำรวจเอกต่อ ปิยะนนท์ โรงเรียนนายร้อยตำรวจจึงได้จัดสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติไว้บริเวณด้านหลังของลานสีน้ำเงินครับ
ขบวนสวนสนาม เอา เยี่ยม เรียบ เอา ไป อัน จับแถว
ตรงนี้ไม่มีใครที่จะรับน้ำเปล่าคะ มีไหมคะ มีไหม ช่วยเอาส่ง
หมดแล้วนะ
พี่ขออันนึง